สวัสดีครับกับผมนายนภนันท์ ทองชิต วันนี้นะครับกับผมจะมาท่องบทอาขยานจากเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์ พึงมารยาทยึด สู่ประพฤกษ์สงวนพันหรือริษยาอันอุปเฉทไมตรี ดังนั้นนะหมู่ใด พิบไรสมัครมี พร้อมเพรียงนิพัฒนีระวิวาทระแวงกัน หวังเทินมิต้องส่งสยาคงประสบพลัน ซึ่งสุขเกษมสัน หิตากอบทวีการ ใครเล่าจะสามารถมานาอาจระรานหาน หักล้างบ่แหลกลาน ก็เพราะพร้อมเพราะเพรียงกัน ป่วยกล่าวอะไรฝูงนรสูงประเสริฐครัน หรือสัพพสัตว์อันเฉพาะมีชีวีกรอง แม้มากปีกิ่งไม้ พิว่าใครจะใครลอง มัดกำกระนั้นปองพละหักก็เต็มทน เหล่าไหนพิไมตรี สละลีนะหมู่ตน กิจใดจะควายควร บ่มีพร้อมมีเพรียงกัน อย่าปรารถนาหวัง สุขกะทังเจริญอัน มวลมาอุบัติบานลุชะไหนบ่ได้มี ปวงทุกพิบัติสันพระพยันตรายกรี แม้ปราดนิยมปรีติประสงค์ก็คงสม ควรชนประชุมเช่นคณะเป็นสมาคม สามัคคีปรารมพนิพัทธรำพึง ไปมีก็ให้มี ปิว่ามีก็คำหนึ่ง เนื่องเพื่อ พิโยจึงจะประสบสุขาลัย